สนับสนุนโดย Lenovo iTrueMart
สวัสดีชาว SpecPhone TV ทุกคนครับ วันนี้เรามารวบรวมโมดูลพิเศษสำหรับ iPhone ที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของกล้อง แบตเตอรี่ แล้วก็ความจุข้อมูลกันดีกว่าครับ อันแรกก็คือ SanDisk iXpand Flash Drive ราคาประมาณ 59 เหรียญนะฮะ ถึง 119 เหรียญ โดยเป็นอุปกรณ์ที่เปรียบเสมือนแฟลชไดรฟ์ที่สามารถเพิ่มความจุของ iPhone ได้ถึง 32 64 แล้วก็ 128 กิกะไบต์ต่อมาเป็น Square Contactless นะครับ หรือว่า Chip Reader ราคา 49.99 เหรียญ อุปกรณ์ที่จะเปลี่ยน iPhone ให้สามารถชำระเงินผ่านบัตรเครดิตได้ อันที่ 3 เป็น Olloclip ครับ 4 in 1 Lens จัดไปที่ 79.99 เหรียญ โมดูลกล้องที่เป็นเลนส์4เลนส์ในตัวเดียวครับ จะถอดเปลี่ยนได้สลับไปมา ไม่ว่าจะเป็นเลนส์ชนิดต่างๆ นะฮะ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการซูมได้แบบสุดๆ ต่อมาเป็น Nike iSteely Vent Mount Kit เป็นอุปกรณ์ที่ยึดเครื่อง iPhone 6 6s หรือว่า iPhone 6 Plus เนี่ย ไว้กับช่องแอร์ภายในรถยนต์ เรามาดูกันที่ Manatee Works Stingray Barcode Scanner ราคา 95 เหรียญ โดยเป็นตัวสแกนเนอร์ยาโค้ดสำหรับการติดตามสินค้าคงคลัง Seek Thermal Compact Camera and Seek Case ครับ ราคา 249 เหรียญนะฮะ อุปกรณ์ที่ช่วยให้กล้องสมาร์ทโฟนสามารถถ่ายภาพแบบตรวจจับความร้อนได้ นอกจากนี้ยังมี Inflix Wi-Fi Booster ราคา 39.99 เหรียญ อุปกรณ์ที่ช่วยในการเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi ให้ดียิ่งขึ้น Polar Pro Module ครับ ช่วยให้ผู้ใช้กลายเป็นนักถ่ายมืออาชีพได้เลยทีเดียว โดยให้เลือกปรับเปลี่ยนถึง 7 โมดูล ไม่ว่าจะเป็นขาตั้งกล้องแบตเตอรี่เสริมภายนอกหรืออุปกรณ์ขับเสียงที่เชื่อมต่อบลูทูธได้ แล้วก็ Go Zero Slide แบตเตอรี่ครับ ราคา 59.99 เหรียญ แบตเตอรี่เสริมที่ช่วยให้ยืดอายุการใช้งานของ iPhone 6s 6s Plus เนี่ย หรือว่าจะเป็น 6 หรือ 6 Plus ได้ถึง 2 เท่ากันเลยทีเดียว เพื่อนๆว่าไหนเจ๋งสุดครับ กด Subscribe SpecPhone TV ใน YouTube แล้วเข้ามาบอกกันหน่อยฮะ สวัสดีครับ